ข้อเสนอโครงการข้อ สอง โครงการ A สอง หนึ่งถึงห้า บางบางการทำเกาะเทียมขั้นบนสูง เจ็ดถึงสิบ เมตร ตามความสูงจากพื้นดินปกติ ในโครงการ MIT ที่มีพื้นที่ระหว่าง สองร้อยแปดสิบ ไร่และน้อยกว่า สองพัน ไร่หรือดังเช่นสำหรับโครงการ A สอง หนึ่งถึงห้า บางบาลเฟสหนึ่งที่มีพื้นที่ สองร้อยแปดสิบ ไร่และเฟสสองในเนื้อที่ หนึ่งพัน ไร่โดยจะเป็นส่วนของเกาะชั้นล่าง สาม เมตรเกาะชั้นบนระดับต่ำสุดที่ ห้า เมตรและเนินดินสูง สิบห้า เมตรเพื่อสร้างบ้านลดหลั่นมีรายการตามข้อเสนอดังนี้ หนึ่ง แบ่งที่ดินเป็นโซนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ทำเกาะชั้นบนสูง ห้า เมตร หนึ่งจุดหนึ่ง ตามเฟสหนึ่งเพื่อทำเกาะเทียมเกาะเล็กได้เกาะใหญ่ หนึ่งเกาะหนึ่งร้อยแปดสิบไร่ได้เกาะเล็กสามสิบไร่รวมสามเกาะในเนื้อที่เกาะเก้าสิบไร่เหลือส่วนเป็นน้ำเก้าสิบไร่ได้เกาะสูงส่วนบนห้าเมตรเวลาการใช้เรือดูดทรายและโคลนผสมกันในอัตราส่วนพอเหมาะเมื่อของผสมดังกล่าวแห้งแล้วจะเป็นเนินดินที่มีความแข็งราวคอนกรีตที่ได้มีการทดลองมาแล้วร่วมสามเดือนและได้เกาะเล็กสูงห้าเมตรบนเนื้อที่สามสิบไร่รวมสามเกาะรวมเนื้อที่เกาะเก้าสิบไร่ส่วนของน้ำเก้าสิบไร่หรือส่วนที่เป็นดินและน้ำคนละครึ่งใช้เรือดูดสองลำในการดูดใช้เวลาสร้างเกาะและทดสอบความปลอดภัยตัวเกาะใน เวลา หก เดือนโดยเป็นการสร้างทีละเกาะหรือเป็นโซนๆไป สองจุดหนึ่ง หากพื้นที่โครงการมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ตามเฟสสองจะได้เกาะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่รวม ยี่สิบห้า เกาะและส่วนที่เป็นน้ำ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ สองจุดสอง กรณีสร้างบ้านเดี่ยวลดหลั่นเกาะเล็กบนเกาะชั้นบนสูง ห้า เมตรเนื้อที่ สามสิบ ไร่หากมีการสร้างเนินดินบนเกาะชั้นบนสูง สิบห้า เมตรหรือ สาม ชั้นบนเกาะเล็ก สามสิบ ไร่โดยเนินดินจะมีความสูงที่ระดับ แปดถึงยี่สิบสาม เมตรจากพื้นดินปกติที่จะต้องรวมความสูงของเกาะชั้นล่าง สาม เมตรเกาะชั้นบน ห้า เมตร และเนินดินที่จะสูงถึง สิบห้า เมตรมีถนนแต่ละชั้นและทางเดินเป็นเป็นบันไดบนเนินรูปครึ่งวงกลมที่มีรัศมีที่ฐาน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรสามารถสร้างบ้านเดี่ยวหรูที่ลดหลั่นบนเนินแบบของทรงไทยหรือกรีกหรืออิตาลีหรือสวีเดนหรือเนเธอร์แลนด์หลังละ หนึ่งร้อย ตารางวาจะสร้างบ้านเดี่ยวได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลังหลังหักพื้นที่ส่วนกลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในพื้นที่เพียง ยี่สิบสอง ไร่โดยบนเนินดินมีแค่ถนนเพื่อคนเดินมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถกอล์ฟไฟฟ้าวิ่งเท่านั้นรถยนต์ถูกจำกัดการวิ่งบนเนินดินจึงปลอดจากเสียงและมลภาวะทางอากาศ ผู้พักอาศัยได้วิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาปราศจากการปิดบังวิวจากบ้านที่อยู่ข้างหน้ามีบ่อน้ำใสน้ำไม่ได้มาจากน้ำเสียของบ้านพักและหาดทรายขาวที่ฐานของเนินดิน สองจุดสาม สร้างบ้านแถวบนเนินดินเหมือนข้อ สองจุดสอง เพื่อสร้างบ้านแถวขนาดห้องที่มีพื้นที่ใช้สอย ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า และ หนึ่งร้อย ตารางเมตรจะสร้างบ้านได้ประมาณ แปดศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ ห้องประมาณ ห้าแปดศูนย์ หกห้าศูนย์ ห้องและประมาณ สี่สามศูนย์ สี่แปดศูนย์ ห้องตามลำดับทั้งหมดเป็นแบบที่หนึ่งหรือไทยหนึ่งที่เป็นการสร้างบ้านแถวบนถนนบนเนินดินสามชั้นปลูกบนบ้านแถวทีละชั้นบนถนนทีละชั้น ส่วนแบบที่ สอง หรือไทสอง เป็นการสร้างแบบคุณเชิญพีระมิดของจีนในแบบพีระมิด จะสร้างห้องพักที่มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อย ตารางเมตร มีความชันโดยมูลที่ฐานของผิวดินแถวชั้นล่างสุดทำมุน เจ็ดสิบ องศา สร้างแบบแถวได้ประมาณ เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ห้องในพื้นที่ ยี่สิบสอง ไร่ บนเนินดินสูง สิบห้า เมตร รูปครึ่งวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง สามร้อย เมตร อันหนึ่งเป็นการคำนวณจาก เอ ไอ อันหนึ่งอาเป็นการคำนวณจาก เอ ไอ ที่ตัวเลขตามข้อ หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสาม อาจมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อก่อสร้างจริงและตามความชันของเนินเดิน สองจุดสี่ พื้นที่ที่สำคัญและเป็นรายได้ในทุกตารางวาให้โครงการ เอ็ม ไอ ที หรือ เอ สอง หนึ่งถึงห้า คือส่วนที่เหลือที่เป็นน้ำประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ที่เป็นน้ำบนเกาะเทียมทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ไร่และที่ฐานของเนินดิน ยี่สิบสอง ไร่จะเป็นส่วนของธุรกิจย่อยบนน้ำที่วิเชียรกรุ๊ปจะสามารถพิจารณาขายที่ดินหรือให้เช่าที่ดินบนเกาะบนตามข้อ หนึ่ง สี่ และเกาะชั้นล่าง ตามข้อ ห้า เช่นโรงแรมหรือรีสอร์ทสไตล์มาลดีฟส์โรงแรมลอยน้ำ ภัตตาคารลอยน้ำ สำนักงานลอยน้ำ โรงแรมสามดาวห้องกระจกใต้น้ำ ศูนย์การค้าใต้น้ำ ไทยสปาบนแพลอยน้ำ service center บนแพลอยน้ำ business center บนแพลอยน้ำ Floating Solar Farm หรือให้เช่าพื้นที่กีฬาทางน้ำ สิบเอ็ด ประเภท หรือสวนสนุกทางน้ำเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นแลนด์มาร์คได้เป็นต้น ห้า ส่วนที่เป็นเกาะชั้นนอกหรือเกาะชั้นล่างที่สูง สาม เมตรตามข้อ หนึ่งถึงสี่ จะเหลือเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ที่จะเป็นส่วนที่เป็นที่พื้นจะแบ่งเป็นที่ หก ส่วน ห้าจุดหนึ่ง ทำถนนและผังเมืองแบบเมืองบาร์เซโลนาที่จัดได้ว่าผังเมืองได้สวยงามและการจราจรไม่ติดขัดในอันดับ ห้า ของโลกและเป็นถนนไร้สายไฟฟ้าท่อระบายน้ำเสียจากอาคารแยกลงบ่อบำบัดน้ำเสียน้ำเสียจากน้ำฝนไหลลงบ่อนอ มาสาธารณะมีสวนสาธารณะแบบของออสเตรียมีสวนสาธารณะของให้น้องหมาน้องแมวมาเดินออกกำลังกายและถ่ายของเสียตามที่กำหนด ห้าจุดสอง เป็นที่ตั้งของน้ำพุร้อนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรแบบน้ำพุแชโดเมืองเจนีวาสวิส ห้าจุดสาม ส่วนที่เป็นแผ่นดินสร้างขายที่ดินเพื่อเชิญชวนผู้ลงทุนใหญ่ในธุรกิจเช่น Entertainment Complex Data Center โรงพยาบาลโรงแรมหรูคลังสินค้าให้เช่าเกาะทั้งเกาะแก่ชาวต่างชาติ สามสิบถึงห้าสิบ ปีแยกธุรกิจสร้างบนเกาะบนเนื้อที่เต็ม สามสิบ ไร่เป็นต้น โดยเฉพาะร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นอีเลฟเว่นร้านขายยาตลาดสดศูนย์การค้าเป็นต้น ห้าจุดสี่ ส่วนที่เป็นน้ำเปิดให้เช่าพื้นที่หรือขายที่ดินตามแบบข้อ สองจุดสี่ โดยเฉพาะร้านอาหารมีชื่อบนไพร่น้ำ ห้าจุดห้า เป็นที่ตั้งสำนักงานของโครงการ เอ็ม ไอ ที หรือ เอ สอง หนึ่งถึงห้า สถานพยาบาล สำนักงานรักษาความปลอดภัยกลาง สำนักควบคุมมาตรฐานน้ำ ห้าจุดหก เกาะส่วนชั้นนอกที่เหลือ เจ็ดสิบห้า ไร่หรือพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามข้อ สองจุดห้า จะเป็นพื้นที่สำหรับทำเป็นโรงงานกำจัดน้ำเสียโรงสูบน้ำที่จัดเก็บขยะแห้งและโรงงานทำปุ๋ยจากขยะสด ประตูปิดเปิดน้ำและประตูเข้าและออกโครงการขอบคุณที่รับชม